สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะจะมาติดขนตาแบรนด์ของนัทเองให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบรนด์ Sassy Eyelash นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ขนตาแม่เหล็กของนัทเองนะคะ คือวันนี้จะมาแนะนำวิธีติดขนตาอย่างถูกต้องก็คือ อย่างเช่นของแนทอะมันเป็นไซส์แบบมาตรฐานนะคะ แล้วแต่ว่าสมมุติบางคนเขาตาเล็กมาก ตาเล็กมากกว่าตัวขนตาเนี่ยค่ะ ก็สามารถตัดได้ แต่แนทจะแนะนำวิธีตัดค่ะ ซึ่งแนทเองก็ต้องตัดเหมือนกัน เพราะว่าตาแนทมันจะเล็กกว่าตัวขนตานะคะ นี่แล้วก็ในกล่องนะคะ ในกล่องของเรานี่ก็จะมีตัว นี่ตัวนี้ มีตัว ขนตานะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็น อายไลเนอร์อายไลเนอร์นี่คือเป็นอายไลเนอร์แม่เหล็กนะคะสำหรับกรีดตาแล้วก็สามารถวางขนตาไว้ ได้เลย มันจะดูดเข้าไปเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็นี่ค่ะตัวหนีบ นี่ตัวหนีบ เรามีตัวหนีบแถมให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้หนีบขนตาแปะแบะได้แบบอย่างง่ายๆเลย แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแนทจะลอง ตัดที่มันเกินมาก่อนนะคะ ว่าตัดยังไง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะว่าขนตาเป็นยังไง นี่ค่ะขนตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้คือแท่นแม่เหล็กนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเป็นแท่น ถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้ว เราก็มาแปะไว้ที่แท่นเหมือนเดิม เพราะว่าตัวนี้เป็นแท่นแม่เหล็กที่สามารถเก็บขนตาได้ก็คือดูดตัวขนตาเข้าไปเลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ จะเห็นบางๆว่านี่มันจะมีแม่เหล็กปุ่มแม่เหล็กอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนัทจะแกะออกมาให้ดูค่ะ ตัวนี้คือผ่านการใช้งานจากนั้นแล้วใช้งานจริง1ครั้งแล้วนะคะ ก็คือนั่งวินกลับบ้านเหมือนกัน แล้วก็อุ๊ยยังติดเหมือนเดิมอยู่เลยนะ เพราะว่านั่งวินมอไซค์มาแล้วแบบลมมันก็ตีหน้าใช่ไหม แต่ว่าแบบขนตาไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยวนัทจะถอดตัวขนตาออกมาให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไง นี่ทุกคนเห็นไหม เป็นแม่เหล็ก เห็นปะ เห็นแม่เหล็กไหมคะ นี่นะคะจะเป็นแม่เหล็ก ที่ติดมากับตัวขนตา นี่ค่ะ แล้วในส่วนที่ถ้าเกิดว่าใครจะตัดในกรณีที่มันแบบว่ายาวเกินไปใช่ไหมคะ เราสามารถตัดตรงนี้ได้นะ เห็นไหมคะ คือพยายามอยากให้ทุกคนเห็นอะ อันเนี้ยเป็นแม่เหล็กใช่ไหม แล้วส่วนที่เกินมาตรงนี้ไม่มีแม่เหล็กก็คือตัดได้นะคะ ตัดได้เลย นี่เล็มตรงด้านข้างขอบๆได้ แต่ในกรณีที่เราตัดไปแล้ว แล้วคือแม่เหล็กหลุดออกไปด้วยอ่ะ มันได้นะทุกคน แต่ต้องกะประมาณว่าแม่เหล็กอ่ะจะต้องสลับไปหนึ่งข้อเลย เพราะว่าด้านฝั่งซ้ายและขวาจะต้องมีแม่เหล็กอยู่มุมสุดนะคะ ไม่งั้นมันจะเพเยอ แล้วเวลาเราติดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เพเยอออกมานึกออกไหมซึ่งถ้าแม่เหล็กอยู่ตรงมุมอ่ะ มันก็จะแบบแปะไปเลยแบบติดแน่นแน่นแล้วก็ไม่หลุด แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองอ่ะไปตัดแล้วแบบให้มันเพเยอไม่ได้ตัดชิด แล้วก็ไม่ได้ให้แม่เหล็กอยู่ตรงมุมอ่ะ มันจะทำให้ขนตาของเราอ่ะเพเยอนึกออกไหมแล้วเวลาลมพัดหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเป็น feel เหมือนแบบเคืองตานิดๆหน่อยๆอ่ะมันจะเป็น feel นั้น ซึ่งถ้าเราจะตัดเราต้องกะประมาณดีๆว่า เราจะเล็มข้างๆขอบๆที่มันเกินมา แล้วก็ไม่ถึงแม่เหล็กได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตัดแบบแม่เหล็กออกไปข้อหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบแม่เหล็กตัวอีกตัวหนึ่งก็ต้องชิดมุมนะคะ นั่นแหละค่ะคือการตัดขนตา แล้วทีนี้เดี๋ยวนัทจะมาลองเล็มในส่วนที่มันเกินมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล็มกัน เดี๋ยวนัทจะลองเล็มนะคะ ในส่วนที่เกินมา ของนัทก็เกินนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นแท่นแม่เหล็กแม่เหล็ก แล้วก็ถ้าอันไหนเกินมาแล้วไม่ได้อยู่กับแม่เหล็กก็คือตัดออกได้ เราจะทำการตัดไปเลย เพราะว่ามันยาวเกินไปสำหรับตาแนทนะคะ นี่ตัดออกไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแนทเล็มอีก ตัดไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวมาตัดอีก วันนี้ทำไมแต่งตัวจังเลยเนาะ แต่งตัวมาอัดคลิปโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนนี้นัทเล็มไปแล้วนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะ แม่เหล็กมันจะอยู่ตรงขอบ นี่เวลานัทเล็มก็คือจะเล็มอย่างนี้ แล้วให้แม่เหล็กตัวสุดท้ายอยู่ตรงขอบทั้งสองฝั่งนะคะ อันเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มติดให้ดูเลย แล้วก็จะกรีดตาให้ดู มาค่ะ ขออนุญาตซูมหน้าใกล้ๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ จะได้เห็นกันแบบชัดๆ ที่กรีดตาจะเป็นแบบพู่กันนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็คือนัดแจ้งจดเรียบร้อยแล้ว ก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่กรีดอายไลเนอร์แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวอายไลเนอร์แห้ง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบ อยากให้ขนตางอนมากกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดัดได้นะคะ สามารถเอาที่ดัดขนตามาดัดตัวขนตาเราได้ แล้วจะทำการติดขนตานะคะ มีที่หนีบให้ด้วยนะคะ หลังจากที่เรากรีดตาเสร็จ ก็วางลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ง่ายมากๆ ง่ายที่สุด ง่ายแบบแปะเดียวอยู่ เห็นไหมคะทุกคน มันแบบ มันวิเศษมาก เพราะอะไรทำไมแนทถึงแบบเลือกที่จะมาขายเอง เพราะว่าหนึ่งเลยเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องติดขนตาไม่เป็น ติดมาประมาณ3รอบไม่ได้เลยค่ะ ติดแบบติดยากมาก แล้วก็กาวเหนอะหนะทุกอย่างคือแบบ แล้วพอเรามาเจอตัวเนี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยใช้ไปแล้วมันโอเคมากๆเลยนะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราลองอ่ะ มันติดไปปุ๊บแล้วมันแบบแปะ แล้วแบบ เฮ้ย มันหมดปัญหาสำหรับคนที่ติดขนตาไม่เป็นเลยค่ะ มันง่ายแบบ easy มาก เดี๋ยวแนทจะมาติดขนตาอีกฝั่งหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยครั้งแรกเห็นไหมแนทแปะลงไปก็คือแบบติดอยู่เลย มันง่ายมาก แล้ววิธีการรักษาเดี๋ยวแนทจะแนะนำทีหลังนะคะ แนทติดให้เสร็จก่อน มันง่ายมากๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าขนตา Sassy Eyelash ติดง่ายมากๆ ง่ายแบบง่ายอลังการ 390 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใช้ได้หลายครั้งคือทุกคนลองไปเฉลี่ยราคาดูนะ กับที่ซื้อแบบ เป็นอย่างนั้นต่างหากอะแบบเป็นอันๆๆอย่างเงี้ย